ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ค่ะ ก็พบกับเอเช่นเคยนะคะ จากโชว์รูม Honda Used Car รถมือสองคุณภาพดีนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เอมีรถ Honda CRV รุ่น สองจุดสี่ EL NAVI ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบเจ็ด โฉมปัจจุบันนะคะ มาแนะนำลูกค้านะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นท็อปนะคะ ของเครื่องเบนซินนะคะ เจ็ดที่นั่ง เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ คันนี้จะเป็นรถผู้บริหารใช้งานนะคะ อ่า ไมล์น้อย ไมล์วิ่งไป ห้าหมื่น กว่าโลนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ของเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมตัวรถ Honda CRV คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ภายในก็ออปชั่นครบเลยนะคะ แต่เอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารนะคะ รถบริษัทไมล์น้อยนะคะ ประวัติดีเช็คประวัติได้นะคะ มีประวัติการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Honda เนี่ยครบเลยนะคะ ให้ลูกค้าเช็คได้ แล้วก็คันนี้นะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ของเรามีเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มีประวัติผ่อนชำระที่ตรงนะคะ สามารถกู้ยอดสูงสุดหรือกู้ยอดเต็มนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เลยนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อเอได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ ของเอเป็นศูนย์โชว์รูม Honda รถทุกคันนะคะ การันตีเลยว่ารถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ